สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะกะมาพบมาพ้อมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ มาพบมาเจอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องก็มีแนวทางของพ่อเมืองกาญมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แนวทางเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ค่ะ มื้อนี้มีเวลาแล้วนะคะ เอามาฝากมาตอน FC เนาะจังใดนะคะ ก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขค่ะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากนำแน่เด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะฝากซอยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละวันนั่นเองค่ะเว้าถึงแนวทางของพ่อเมืองกาญงวดที่ผ่านมาเนาะคุณพ่อคุณแม่ ก็เอาอยู่อีกแล้วนะคะเลขล่างออก 22ว่าซั่นโอ้ย2คัก2แน่2โพด2โพดีตัวเลขบนบ่ออก 222หันคือสิว้ายสมแล้วล่ะที่เพิ่นสัญจรหั่นน่ะจะแม่นหยังดอกเนาะงวดที่ผ่านมานะคะ เลขล่างออก 22เนาะออกอีหยังก็ออกไปหั่นละมันผ่านมาแล้วนะคะกะมาทวนให้เบิ่งนะคะ ว่าพ่อเมืองกาญให้ตัวใดมาเนาะเอาอยู่จริงไหมนะคะ เป็นตาตามต่อบอนะคะกะแน่นอนอยู่แล้วล่ะ FC รอคอยเลขออกปุ๊บนี่ทักมาบอกเซียนส่องโลดนะคะนำเสนอโลดเดอร์ของพ่อเมืองกาญได้มาไปว่าสั่นเอามาให้เบิ่งแน่ว่าสั่นเด้โอ้ยอย่าฝ่าวปานนั้นเลยเถอะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะคะ เอามาให้ดูเป็นแนวทางเป็นหลักฐานก่อนแล้วกันเนาะ 405366 798295 081124ว่าสั่นเลขล่างออก 22 ในเก่าหางนี้บ่มีเลข 22 ก็แสดงว่าเอาอยู่ทันตัวผู้ใดเอาไปซอยลดต้นทุนเอาไปตัดงบก็คือสิโชคเฮงโชคมานอยู่ดอกบ่เสียเงินก็แสดงว่าเฮาโชคดีอยู่ดอกคุณพ่อคุณแม่หาลางเทื่ออาจจะซื้อเลขบ่ได้ถูกหั้นนะเนาะเฮาก็คิดมองโลกในแง่ดีแน่นะคะ อาจจะบ่ถูกเลขดอกแต่ว่าจากที่เฮาสิได้ลงทุนจัก200จังซี่เนาะเอาของพ่อเมืองกาญไปตัดออกก็ได้ลงทุนแค่50บาทจังซี่นะก็เป็นการประหยัดลงมาอีกซันเดียบ่ได้เสียเงินหลายมองโลกในแง่ดี <laughs> งวดนี้บ่ถูกงวดหน้าก็สิถูกอยู่ดอกเนาะถ้าเฮาบ่เซาซื้อเฮาก็สิมีได้ถูกอยู่ดอกเลขหั้นนะเนาะโอเคมาเว้าหลายมันใหญ่ห่างนะคะ มาจวดจัดฟาดยาวเลยนะคะมื้อนี้มีเวลาแป๊บนึงนะคะก็เลยอ่ะคิดว่าตั้งกล้องเฮ็ดแนวทางพ่อเมืองกาญคุณพ่อคุณแม่เบิ่งก่อนนะเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อสิยากอีกส่วนสิได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปอีกก็จะหลายมือโพดย่านทาย่านคล้องกันนะคะ เตรียมสมุดปากกามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ ผู้ใดอยากแคปหน้าจอเดี๋ยวรอแคปใน ชั่วโมงบ่แม่นชั่วโมงนาทีถัดไปเนาะก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขขอฝากแน่นะคะเห็นถามกันเขามาหลายมันเป็นจังไดนะคะ น่าจะเป็นลูกค้าใหม่เนาะหรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ตะกี้ ยังบ่ทันได้สนใจบัดนี้แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็อยากผู้จบผู้งามตัวบัดนี้ขอฝากนำแน่นะคะครีมหน้าสวยหน้าใสนั่นเองนะคะเป็นหยังคือเอิ้นว่าครีมหน้าสวยหน้าใสตัวนี้นะคะเป็นครีมที่ซอยในเรื่องผิวหน้าสว่างกระจ่างใสเป็นพิเศษค่ะเพิ่มเติมเข้ามานะคะพ่อผิวหน้าสว่างกระจ่างใสอีหยังที่รอยดำรอยแดงนะคะมันสิหายไปเนี่ยโตลักโตสำคัญเลยนะคะก็คือเป็นฝ้าเนาะไปถือแดดแดดเมืองไทยมันแห้งเนาะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดไปตากแดดไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตัดออกตัดอ้อยหรือยังก็ว่ากันไปนะคะบาดที่นี่ จักสิแล้วเวียกแล้วงานหรือยังบ่แล้วก็สร้างรู้สึกว่าหน้าเจ้าของดำหน้าเริ่มสิเข้าฝ้าเอาตัวนี้ไปใส่เบิ่งนะคะบอกเลยว่าใส่แล้วติดใจแน่นอนนะคะช่วยหลักๆเลยใครที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้าหมองคล้ำตัวนี้ตัวหลักเลยทาก่อนนอนอย่างเดียวนะคะตัวนี้2กระปุก550ส่งฟรี3กระปุก800ส่งฟรี4กระปุก1000ส่งฟรีอยากเห็นผลไวเอาไปเซ็ต4กระปุกเลยคุณพ่อคุณแม่ทาหลายๆนะคะการที่พอกนะคะถ้าผู้ใดอยากประหยัดก็ทาบางก็ได้ก็เห็นผลคือกันแต่ว่ามันสิซ่าก็ผู้พอกหลายๆเห็นนะถ้าเฮาทาหนาๆนะคะเป็นการโบกไว้เนี่ยมันเหมือนการมาร์กหน้าไปในตัวนะคะใส่ติดต่อกันไปเลยนะคะ4กระปุกนี่หนูบอกเลยว่ามีผลลัพธ์ให้เห็นหน้าสิเบิ่งนุ่มชุ่มชื่นสว่างกระจ่างใสขึ้นจนมีหมู่ท่วงพุ่นละไปเนาะใครสนใจนะคะติดต่อมาสอบถามก็ได้หรือว่าสิมาสั่งซื้อกับเบอร์ด้านล่างได้เลยเด้อคุณพ่อคุณแม่มีพร้อมส่งของทุกวันนะคะ 0940292674 0940292674 ค่ะติดต่อทักไลน์มาจะง่ายกว่าเนาะหรือว่าสิโทรมากะอาจสิบังเอิญโทรให้หนูรับบางเที่ยก็บ่ได้รับแต่ว่ากะโทรติดต่อไว้2สายเดี๋ยวหนูจะโทรกลับนะคะถ้าหนูบ่ได้รับทันทีนะคะโอเค เว้าหลายฟ้าวเว้าซั่นนี่ผู้เพิ่นบ่อยาก ฟังหนูขายของเพิ่นสิหายคอซั่นนี่เอ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมานะคะเดี๋ยวเราไปคุยส่งรายละเอียดกันใน LINE หรือว่าในโทรศัพท์ก็แล้วกันนะคะบ่อยากเว้าหลายในหน้ากล้องหน้าจอคือจังที่ว่าล่ะผู้เพิ่นหาเบิ่งเลขเพิ่นก็สิซูนนะเนาะโอเค มาเบิ่งแนวทางของพ่อเมืองกาญกันดีกว่าค่ะ ดับตรงล่างพ่อเมืองกาญ16 ธันวาคม 2568เผลอแป๊บเดียวสิสิ้นปีอีกแล้วโอ้ยว่าแม่นคงแต่มกราวังหันนิดนึงเผลอแป๊บเดียวเดือนธันวาแล้ววันนี้เวลามันเดินเร็วจริงๆนะคะเท่าไปนาเฮาก็ได้ <laughs> ตัวแรกนะคะดับตัวตรงล่างในงวดนี้ค่ะ35 48 51 64 77 80 93 06 19 ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ มีเก่าหางเด้อคุณพ่อคุณแม่คะ 35 48 51 64 77 80 93 06 19 ค่ะ ดับตัวตรงล่างอย่างเดียวนะคะบ่เกี่ยวกับตัวกลับแล้วก็บ่เกี่ยวกับเลขบนเนาะ จัดมาให้แล้วนะคะงวดนี้ถือว่า ไวอยู่ดอกนะคะเลขออกวันที่1เนาะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่มื้อนี้วันที่6นะคะผ่านมาหามื้อ <laughs> ไวแล้วนะงวดเมื่อกี้แห้งเกือบแม่นเลขสิออกผุดตัวเนาะอ้าวโอเคนะคะใครรออยู่นะคะคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะเป็นการเปิดการมองเห็นให้คลิปนี้นะคะคิดว่าหลายท่านหลายคนรอคอยและกะบางเทื่อระบบมันบ่แจ้งเตือนเนาะถ้าเกิดผู้ใดนะคะระบบแจ้งเตือนหรือว่าผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ช่วยกันดันคลิปหน่อยก็แล้วกันเนาะเป็นการบอกเพื่อนๆนะคะที่เพื่อนรอคอยกันการกดไลค์กดแชร์และก็แฮงคอมเมนต์หลายๆนะคะระบบเพิ่นสิเปิด ให้คนเห็นหลายหันนะบอกง่ายๆเปิดการมองเห็นนะคะกะฝากคุณพ่อคุณแม่ที่คอมเมนต์เป็นน้ำแน่นะคะซอยๆกันเนาะ แคปหน้าจอนะคะ นี่ ลองเบิ่งค่ะไผมักเลขดับเก่าไปซอยตัดงบลดต้นทุนคือว่าแต่ถ้าใครไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะทางช่องบุญนำโชคนะคะมีเทิงเลขดับเลขเด่นเนาะอย่างคลิปถัดไปเนี่ยหนูสิตามแนวทางเลขวิ่งแม่นๆให้นะคะงวดเมื่อกี้กับเข่าอีกแล้วนะคะ2งวดติดแล้วนะคะถ้าได้เข่าได้เดินแบบนี้อย่างน้อยๆต้องมี 8-9 งวดนะคะ เขาติดต่อกันนะคะจังไรกะติดตามได้ว่างวดนี้เพิ่นจะปล่อยเลขวิ่งตัวใดนะคะ โอเคนะคะเว้าถึงนะคะ งวดเมื่อกี้เนาะก็มีหลายสำนักที่น่าติดตามนะคะบ่ว่าสิเป็นเลขล่างของปู่ซุ่มเงียบก็เดินดีคุณพ่อคุณแม่ฟันเลขวิ่งเนี่ย ให้มาเม็ดเดียวคือกันนะคะของปู่ซุ่มเงียบนะจับตามองมากๆในส่วนเลขเด่นเลขวิ่งเลขล่างนะคะให้มาตัวเดียวงวดเมื่อกี้ฟันไปเลยวิ่ง2มาสั่นอัดโหลดมาสั่นวิ่ง2ล่างเด้อ2มาอีหลีคุณพ่อคุณแม่เขาติดต่อกันมานี่น่าจะ3งวดติดแล้วนะคะที่ปูฟันตัวเดียวแล้วมันมาเลยนะคะ งวดนี้ปูให้มาแล้วส่งมาทางไลน์แล้วถ้าเกิดว่ามีเวลาท่านนะคะหนูจะนำเสนอในมือนี้ให้เบิ่งกันเลยแล้วกันเนาะกดรอไว้ได้เลยนะคะรอของไผหรืออยากให้เซียนส่องรีบตามสำนักไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวสิได้ฝ่าวตามมาให้อันใดที่คุณพ่อคุณแม่อยากได้ไวๆแน่กะ พอทำพอมีเวลาขึ้นมือจังซี่มีเวลา 10-20 นาทีจังซี่หนูสิฟ้าวมาเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งกันเนาะคอมเมนต์ไว้ได้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้นะคะยังไงก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะคือจังที่บอกสิได้ฟ้าวเฮ็ดคลิปอื่นลงให้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามารับชมรับฟังและก็คอยให้กำลังใจกันนะคะโอเคค่ะคลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ